สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง THE PAYAKORN ช่องนี้จะใช้การทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ถ้าชอบเรื่องของการดูดวงแบบกระชับและเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และสำหรับช่องนี้เราจะเน้นการทำนายจากลัคนาเป็นหลัก ถ้าคุณยังไม่ทราบลัคนาหรือเวลาเกิดที่ชัดเจน ลองเทียบจากวันเกิดก่อนก็ได้ครับ โดยในคลิปนี้ คือราศีกุมภ์ คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมโดยประมาณครับ คลิปนี้จะมาทำนายในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มีนาคมครับ ดาวการงานตกภพวินาศ ดาวการเงินโคจรในภพเพื่อนฝูงสังคม ส่งผลดียังไง ติดตามได้ในคลิปครับ ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ใครที่ทำอะไรแล้วไม่ขึ้นดวงไม่ดี ทางช่องขอแนะนำตัวช่วยครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ มาเริ่มที่ด้านการงาน ดาวตัวแทนเรื่องของการงานของชาวกุมภ์กำลังโคจรในภพเรือนวินาศ ส่งผลให้การงานจะมีความผิดพลาด ไม่ว่าเอกสารสัญญา การตัดสินใจ และจะเป็นช่วงที่ชาวกุมไม่ควรใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเป็นพิเศษเลยครับ ควรมีที่ปรึกษาที่เราไว้ใจได้ และไม่ควรเป็นคนที่มาจากราศีกุมเหมือนกัน มาช่วยคิดนะครับ เพราะว่าจะพากันผิดทิศผิดทางกันเป็นใหญ่ และเป็นช่วงที่ต้องใช้ความรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาทุกชนิด เป็นช่วงที่ไม่ควรค้ำประกันใคร เพราะอาจเกิดความเสียหายความผิดพลาดตามมาได้ครับ แต่ในมุมที่ดีจากมุมดาว จะเป็นในเรื่องของการเสียไปแล้วเกิดใหม่ ได้อะไรใหม่ๆเข้ามาแทนที่ เช่น เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่ทำงาน หรือได้ไปทำงานในตำแหน่งอื่น ในช่วงเวลานี้ก็เกิดขึ้นได้ครับ สำหรับเจ้าของธุรกิจอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบธุรกิจที่คุณทำให้แตกต่างไปจากธุรกิจที่ทำอยู่ ในตัวสินค้าก็จะมีการตัดออกหรือเพิ่มใหม่ได้ในร้านค้าก็ได้ครับ ก็จะได้มุมที่ดีจากอิทธิพลของดวงดาว สำหรับคนที่ทำงานประจำ ลองย้ายขยับโต๊ะเล็กน้อย หรือปรับไปเจอลูกค้านอกสถานที่บ้าง ไปทำงานประชุมนอกสถานที่ ในที่ที่ไม่คุ้นเคยที่ใหม่ ก็จะได้รับพลังงานที่ดีจากมุมดาวครับ ส่วนใครที่อยากเปลี่ยนงาน ก็ถือเป็นจังหวะที่ดีมากครับ จะได้รับงานใหม่ที่เติบโตขึ้น จากอิทธิพลของมุมดาวเช่นกัน มาต่อที่ด้านการเงิน ดาวตัวแทนเรื่องของการเงินของชาวกุมภ์กำลังโคจรในภพเรือนเพื่อนฝูงสังคม ส่งผลให้เป็นช่วงที่ชาวกุมควรออกไปพบปะสังสรรค์ ไปพบเพื่อนฝูงสังคม ทำงานนอกสถานที่ อาจจะได้พบโอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ คอนเน็กชันใหม่ๆ ที่สามารถทำเงินทำให้ธุรกิจของชาวกุมโตขึ้นได้ครับ เป็นช่วงที่ไม่ควรเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับสำหรับชาวกุม และสำหรับชาวกุมที่ทำงานเป็นทีม ทำงานกับเพื่อน ธุรกิจจำพวกร่วมหุ้นลงทุน ก็จะได้รับพลังงานอิทธิพลที่ดีจากมุมดาวครับ ส่งผลให้ช่วงนี้ธุรกิจการงานที่ทำได้เงินได้ผลตอบแทนที่ชาวกุมทุ่มเทมุ่งมั่นมาครับ ก็ถือว่างานประเภทที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็ถือได้ว่าประเภทงานที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมของชาวกุมในช่วงนี้ จะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของการเงินดีกว่าปกติครับ จะมียอดขายที่มากขึ้น เงินเข้ามามากขึ้น ขายของง่ายขึ้นประมาณนี้ครับ มาต่อที่ด้านความรัก ดาวตัวแทนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมกำลังโคจรในภพเรือนของตัวตน ส่งผลให้เป็นช่วงที่คนมีคู่ ก็จะมีความรักความเข้าใจ มีการดูแลเอาใจใส่กันดีกว่าปกติครับ เป็นช่วงที่หวานกันมากกว่าปกติครับ ในบางท่านอาจจะมีการท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จากอิทธิพลของดวงดาว จะเที่ยวใกล้เที่ยวไกลก็ถือว่าถูกโฉลกกับดวงดาวครับ สำหรับคนโสดจะได้รับอิทธิพลของดวงดาว ตัวแทนเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่มาโคจรร่วมด้วยในเดือนนี้ อาจมีคนแนะนำคนที่คุณอาจถูกใจมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน คนที่บุคลิกเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ ตำแหน่งโตกว่าคุณ หรือพ่อแม่ของชาวกุมก็แนะนำคัดเลือกคนมาให้แล้วก็เป็นได้ครับ โดยสรุปทั้งเรื่องการงาน การเงินและความรัก เป็นช่วงที่ชาวกุมไม่ควรอยู่นิ่งๆกับที่ครับ ควรมีการเดินทางไม่ว่าจะพบปะเพื่อนฝูงสังคม ก็ถือว่าจะได้รับอิทธิพลด้านดีจากมุมดาวครับ สุดท้ายนี้ขออนุญาตขายของครับ ใครที่ไม่ค่อยสมหวังทำอะไรแล้วรู้สึกว่ายากมักเจออุปสรรค ทางช่อง THE PAYAKORN ก็แนะนำตัวช่วยครับ เป็นเหรียญเสริมดวงและเทียนล้างอาถรรพ์ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดติดตาม และก่อนจากกันขอคนละหนึ่งไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน THE PAYAKORN และสามารถพบคลิปการทำนายได้ใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ